ณวัฒน์เผยจำนวนเงินที่ค่ายเพลงฟ้องอิงฟ้าไม่ใช่แค่พันล้านราคาสูงไม่ธรรมดา ยังกลายเป็นประเด็นกันอย่างต่อเนื่องสำหรับนางงามสาวอิงฟ้าวราหะเจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี สองพันยี่สิบสอง โดยก่อนหน้านี้เธอได้ถูกค่ายเพลงแสงระวีต้นสังกัดเก่าฟ้องเนื่องจากละเมิดสัญญาเพราะว่ายังคงมีสถานะเป็นศิลปินในสังกัดอยู่โดยต้นสังกัดอ้างว่าที่ผ่านมาค่ายรักและดูแลอิงฟ้าเหมือนคนในครอบครัวซึ่งจากกระแสดังกล่าวก็ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลมีเดียมีทั้งมองว่าทำไมทางเพจค่ายเพลงไม่ได้เคลื่อนไหวมานานกว่าสามปีก็ได้โพสต์ข้อความว่าอิงฟ้ายังมีสถานะเป็นศิลปินนักร้องนักแสดงของบริษัทจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็ยังได้ปล่อยคลิปเพลงที่สาวอิงฟ้าร้องบนช่อง YouTube และยังมีการฟ้องร้องค่าเสียหายถึง หนึ่งพัน ล้านบาท นอกจากนี้สาวอิงฟ้าก็ได้ออกมาชี้แจงต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยสรุปได้ว่าเธอได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงแสงระวีตอนอายุ สิบเจ็ด ย่าง สิบแปด ปี เนื่องจากตอนนั้นพ่อของเธอป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ซึ่งความฝันของพ่อก็คืออยากเห็นลูกสาวเป็นศิลปิน ประจวบกับมีคนแนะนำให้ไปอยู่ค่ายเพลงนี้ เพราะว่ามีบ้านให้อยู่ พาพ่อแม่ไปอยู่ด้วยได้ และมีเงินเดือนให้ ด้วยความเป็นเด็กจึงได้รีบตัดสินใจเซ็นสัญญาทั้งที่สัญญามีระยะเวลานานถึง สิบ ปี โดยที่เธอไม่เคยได้รับสำเนาคู่สัญญาใดๆ ทวงถามก็ไม่เคยได้ หลังจากที่เซ็นสัญญาพ่อของอิงฟ้าก็ได้เสียชีวิตลง เธอจึงได้ย้ายเข้าไปอยู่กับทางค่ายเพลง และทางเจ้าของค่ายก็ได้ส่งเสียให้เรียนหนังสือ แต่ในส่วนของสัญญาศิลปินกลับไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ รวมทั้งเธอมีความลำบากในเรื่องความเป็นอยู่และการเงิน ระยะหลังอิงฟ้าต้องมาทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศให้กับค่ายเพลง เงินเดือนก็ไม่พอดูแลแม่ เธอจึงตัดสินใจเดินออกมาหางานทำเลี้ยงตัวเอง เธอเลยเลือกที่จะไปสมัครประกวดร้องเพลงในรายการ The Voice Thailand เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่พออิงฟ้าไปประกวด The Voice ทางค่ายเพลงก็แสดงตัวว่าไม่ยินยอม อิงฟ้าจึงได้ถอนตัวจากการประกวดพร้อมกับขอโทษทางค่าย และทางค่ายก็บอกอิงฟ้าว่าจะไปทำอะไรก็ได้ยกเว้นร้องเพลง และเวลาผ่านไปประมาณปีกว่าๆ เธอจึงเลือกประกวดนางงามมิสแกรนด์สุพรรณบุรีปี สองพันยี่สิบ แต่พอทางค่ายเพลงรู้ก็ติดต่อไปทางกองประกวดว่าไม่อนุญาตให้อิงฟ้าประกวด เธอจึงยอมสละสิทธิ์ไปอีก จนเธอมาประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ตอนอายุ ยี่สิบแปด จนกระทั่งล่าสุดจากที่เอกสารการฟ้องร้องจากค่ายเก่า ได้มีการเรียกร้องค่าเสียหายถึง หนึ่งพัน ล้านบาทตามที่กล่าวไปตั้งแต่ต้น และทางบิ๊กบอสเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ก็ได้ออกมาแจ้งถึงประเด็นยอดเงินที่ค่ายเพลงแสงระวีเรียกเงินจากอิงฟ้าว่าไม่ใช่แค่ หนึ่งพัน ล้านบาทแต่มากกว่านั้น โดยเจ้าตัวได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนั้นข่าวผิดที่ถูกก็คือ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน และได้อ่านสัญญาของอิงฟ้าครบทุกตัวอักษร และสาวอิงฟ้าก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าวันที่ปล่อยให้อยู่ห้องเช่าเท่ารูหนู วันที่ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อข้าวกินเขาไปอยู่ไหน ไม่เคยมีการติดต่อ แต่วันนี้ติดต่อมาพร้อมกับเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้าน ยังคงเชื่อเสมอว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ บวกกับตอนนั้นสาวอิงฟ้าก็ได้มีคิวออกงานอีเวนต์ก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงประเด็นดังกล่าว เธอจึงเผยว่าค่อนข้างหนักใจไม่น้อยเกี่ยวกับหมายศาลและต้องเสียน้ำตากับเรื่องนี้หลังจากไปพบจิตแพทย์เพื่อดูแลสภาพจิตใจ และยังคงบอกอีกว่าในชีวิตนี้ไม่เคยมีหมายศาลมาส่งถึงมือเลย แต่ในเรื่องของจำนวนเงินตัวเลขที่อีกฝ่ายเรียกมาถือว่าตกใจแต่ไม่ได้เหนือความคาดหมาย เพราะกับเคสอื่นๆ ทางค่ายก็ได้เรียกค่าเสียหายประมาณนี้ โดยคาดว่าคงไม่มีการเจรจาไกล่เกลี่ยใดๆ ไปเจอกันที่ศาลอย่างเดียว แต่หากศาลให้มีการไกล่เกลี่ยก็พร้อมที่จะคุย โดยเธอได้ทิ้งท้ายการตอบคำถามเรื่องนี้ด้วยประโยคที่ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด